สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ก็จะเป็น Cony นะครับเป็น Cony สล็อตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเก่าดั้งเดิมนะครับ แต่ว่าความสามารถดีนะครับ เล่นมานะครับหลายทีมก็ยังเอาติด meta เป็นทีมป้องกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทดสอบความสามารถดูนะครับว่า ความสามารถเป็นยังไงนะครับทำไมถึงยังติดนะครับ ติด meta นะครับ แล้วก็หลายทีมนะครับเขาก็เอามาใช้นะครับในการตั้งรับนะครับ เป็นตัวที่ถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับคือดีทุกอย่างนะครับ แต่ว่าไม่มี skill damage นะครับ เพราะว่าเป็นธาตุมืดธาตุมืดในยุคเก่านะครับ มันจะไม่ได้ไม่มี damage นะครับ คือ damage นะครับ จะเป็นการตีเป็น hit เป็น hit นะครับ จะไม่มี damage แบบประเภท damage skill นะครับความสามารถนะครับก็จะเป็น skill เน้น buff นะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับความแม่นยำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มอัตราแม่นยำนะครับ ทักษะนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเพิ่มเป็น buff ที่ดีมากๆนะครับสำหรับ Cony สล็อตนะครับ อันนี้นะครับ อีกความสามารถหนึ่งที่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ก็จะเป็นความสามารถตรงนี้นะครับ เป็นการยกเลิกอมตะศัตรูนะครับ แล้วก็นะครับศัตรูนะครับติดชะงักนะครับ สิบสอง วินะครับ โดนเข้าไป สิบสอง วิก็เหมือนตายไปแล้วนะครับ คือโดนหนักมากๆนะครับ แล้วก็จะอัญเชิญนะครับ ตู้สล็อตนะครับออกมานะครับ กันพายุหิมะได้นะครับ ออกมา สิบสอง วิก็ถือว่านะครับอันตรายมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าโดน skill นี้ไปนะครับ ถ้าใส่ให้มันมันแม่นกว่านี้หรือว่ามีเกียร์โดนนะครับ ก็โดนหนักแน่นอนนะครับ ถ้าตายนะครับก็ยังมี Last Attack นะครับ สุ่มไซส์นะครับ skill แรกเป็น skill buff หรือว่าไซส์ skill ที่สองนะครับ ที่เป็นนะครับ skill ปั่นป่วนนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ ถ้าปล่อยตัวมาเยอะก็ขัดขวางการผลิตแร่ได้ดีนะครับ ผมได้ร่างโคลนมานะครับ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ คือเน้นเอามานะครับ ปั่นป่วนศัตรูได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเพิ่มความแม่นยำตรงนี้เข้าไปได้นะครับ คือมันจะปั่นป่วนได้เยอะเลยนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ แต่ว่าเนี่ยใส่แบบนี้ไปนะครับ นี่นะครับ เพิ่มมาเล็กน้อยนะครับ ที่จริงนะครับ เพิ่มได้ห้าร้อยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีนะครับ เดี๋ยวอันนี้นะครับก็จะเอาไปนะครับ เดี๋ยว ให้ดูนะครับสลับ skill นะครับที่ว่านะครับทำไมนะครับ มันเป็นตัวที่อันตรายนะครับ ก็นะครับ ดูนะครับ skill ก็จะเป็นการ buff หน้าป้อมนะครับ เป็นตัวที่ เก่าหน่อยนะครับแต่ว่าดีมากๆนี่นะครับ buff นะครับ แล้วก็นี่ครับ buff มาอีกทีหนึ่งนี่ครับ ศัตรูนะครับติดสงักนะครับสิบสองวินะครับ โดนเข้าไปสิบสองวิก็เหมือนตายไปแล้วนะครับถ้าโดนตัว damage อื่นๆนะครับทำ damage ไปได้นะครับ นี่นะครับ stun ไปได้หนึ่งรอบนะครับแล้วก็ re skill มาได้อีกหนึ่งรอบนะครับ นานมากๆนะครับโดน skill ตัวนี้เข้าไปนี่นะครับ ไม่ได้ขยับนะครับตู้สล็อตก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าอัญเชิญมาได้ระยะได้ระยะพอดีนะครับนี่ครับ ถือว่านะครับเป็น ตัวที่ปั่นป่วนได้ดีมากๆนะครับ คือนะครับเป็นทั้งตัวชนนะครับเหมือนเหมือนแท้งนะครับ ใช้ตู้ ที่เป็นตู้สล็อตนะครับแท้งได้นะครับนี่ครับ ส่วนมากนะครับ damage มันจะมาจากฮิตนะครับ ก็เป็นตัวปั่นป่วนที่อันตรายมากๆนะครับเดี๋ยวผม อาจจะทำตัวนี้นะครับ max นะครับใน ไอ ดี หลักนะครับ นี่นะครับ ตัวนะครับไม่มี damage นะครับนี่แต่ว่าตู้สล็อตนะครับ ตู้สล็อตทำงานดีมากๆนะครับนี่ครับ นี่ครับสามารถนะครับ ปั่นป่วนได้นะครับทำให้ศัตรูนะครับโดนสงักไปนะครับ skill ที่สงักนะครับไม่สามารถ ล้างได้นะครับอันตรายมากๆนะครับนี่ครับ คือเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับ ถ้ามาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับแบบปล่อยแบบเยอะๆมานะครับ ปล่อยมานะครับถ้าตายก็ยังมี last attack นะครับ ปั่นป่วนมากใน พี วี พี นะครับนี่ครับ นี่นะครับระยะนะครับระยะโจมตีนะครับ ระยะ skill นะครับ กว้างมากๆนะครับนี่ครับ ใครโดนเข้าไปนะครับโดนเข้าไปมีร้องนะครับ โดนทีมีร้องนะครับนี่ครับ ตัวตัวนะครับ ตัวตัวก็ปั่นป่วน หนักมากๆนะครับนี่ครับถ้าถ้า skill มันแม่นๆนะครับ skill แม่นยำเยอะๆนะครับก็คือนะครับนี่ครับ มันไม่ค่อยมี damage นะครับแต่ว่า skill นะครับที่ออกมานะครับ คือสงักศัตรูได้นะครับติดสงักเข้าไปนะครับ โดนแบบนี้เข้าไปนะครับ อันตรายมากๆนะครับนี่ครับ เดี๋ยวขอส่องใน พี วี พี ดูนะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมดูจากแอปนะครับ ผมจะเห็นนะครับว่ามีคนเขาใช้กันนะครับนี่ครับ นี่นะครับ เขาใส่แม่นยำธาตุเข้าไปอีกด้วยนะครับนี่ครับ คือถ้าโดนนะครับธาตุแสงนะครับ โดนเข้าไปนะครับมีแตกนะครับนี่ครับ ปล่อยตัวสองวินะครับ อันตรายมากๆนะครับ ต้องใช้ตัวหยุดเวลานะครับ ถ้าไม่ใช้นะครับ เอาไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็จะติดเมตานะครับในสลับทีมลับนะครับ นี้มีติดไหมนะครับ อันนี้คนนี้ไม่ใช้นะครับ ดูคนที่ใช้ท็อปสิบดูนะครับ นี่นะครับเขาใช้กันนะครับ เป็นตัวรับที่ดีมากๆนะครับ นี่นะครับมีรถแร่นะครับ มี เขาเน้นหลบต้านนะ น่าจะเป็นหลบต้านร้อยนะครับ หลบแปดสิบเก้านะครับ ต้าน ต้านบวกเกินนะครับ ก็ดีมากๆนะครับสำหรับตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมไป เทสนะครับ เทสกับใครดีนะครับ เอาเลเวลเบาๆหน่อยนะครับ มันมีตัวเดียวนะครับอ่าผมก็มานะครับดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าตายก็ยังปั่นป่วนได้นะครับนี่ครับ ถ้าไม่โดนนะครับ ไม่โดนหยุดเวลานะครับ ก็เอาไม่ค่อยลงนะครับนี่ครับ แต่ว่าคนนี้นะครับ เป็นตำนานเลเวลสามสิบนะครับ ดูผิดไปนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นกับ ไอ ดี ธรรมดาดีกว่านะครับ น่าจะพอเล่นได้นะครับ แค่ปั่นป่วนดูนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาชนะเขาได้นะครับ แต่ว่ามันมันป่วนมัน สุดจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้ามีความสามารถนะครับ ความสามารถถ้าเป็นแบบนะครับ ประเภท ต้านหยุดเวลาได้นะครับ นี่จะปั่นป่วนได้นะครับนี่ครับ เจอตัว Copy แล้วเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือแบบหนึ่งหนึ่งนะครับ มันจะหนึ่งต่อทีมมันจะสู้ลำบากนะครับ ถ้าแบบเห็นเยอะๆนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าคนนี้เขาใช้ตัวอะไรไปนะครับ ผมจะเอาเอาคนนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไอ ดี มันสูงซะเหลือเกินนะครับอ่าคนเลเวลนะครับแปดสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม จะขอใช้นะครับเป็นตัวชนนะครับ เพื่อเอามารับ damage นะครับ ก็จะเป็นสองตัวนี้นะครับแล้วก็จะใช้นะครับ นี่นะครับอ่าคนนี้นะครับ จะชนแล้วก็จะเอาตัว Cony นะครับ ทำการปั่นป่วนศัตรูดูนะครับ นี่นะครับตู้สล็อตนะครับมาปั่นป่วนได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าโดนหยุดเวลาไปเยอะนะครับนี่ครับ ก็เราไม่มี damage นะครับ สู้ลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่าตู้สล็อตนะครับก็ป่วนได้นะครับนี่มา มาตรงนี้ได้นะครับนี่ครับ เวลาไม่มี damage ก็สู้ลำบากหน่อยนะครับนี่ครับ โดนหยุดเวลาด้วยนะครับ ตู้สล็อตนะครับก็มาป่วนได้นะครับ อันนี้ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับน่าจะ ลอง พี วี พี ให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยว คู่แข่งนะครับแข็งแกร่งมากๆนะครับ ผมอาจจะแพ้ได้นะครับมันแข็งมากไปนะครับ น่าจะประมาณ ไอ ดี นี้นะครับ นี่นะครับ ตู้สล็อตนั้นมาดันไว้ตรงกลางให้นะครับ ดีมากๆนะครับนี่ครับ นี่นะครับสตันศัตรูได้นะครับ ถ้าตัวแม็กนะครับปล่อยมาเยอะๆนะครับ น่าจะสนุกกว่านี้นะครับนี่ครับ มันมานะครับมีตู้สล็อตเดินเข้ามานะครับ เดินเข้ามาคู่กับโลงของอานูบิสนะครับนี่ครับ มันมานะครับปั่นป่วนมากนะครับ เป็นเหมือนตัวชนไปด้วยนะครับ แล้วก็คอยปั่นป่วนศัตรูไปด้วยนะครับ นี่ครับ คือมันจะมานะครับ มันจะมาขัดจังหวะศัตรูได้ดีนะครับ เป็นการอัญเชิญมานะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ยังน่าใช้งานแล้วก็ติด meta อยู่ในตอนนี้นะครับสำหรับตัวนะครับ Cony สล็อตนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าปั้นนะครับ เพราะว่าความสามารถมันปั่นป่วนมากๆนะครับ แม้ว่า damage นะครับ จะไม่มีนะครับ แต่ความสามารถแบบอื่นนะครับ คือช่วยทีมได้ดีมากๆนะครับทำให้ทีมเล่นได้ดีนะครับ แล้วก็ทีมรับนะครับ เล่นได้ดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะรีวิวอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ